ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแจ้งเหตุยุบชุดเฉพาะกิจ พี ซี ที ระบุเพื่อป้องกันการแอบอ้างชื่อชุดเฉพาะกิจหาผลประโยชน์คืนกำลังพลให้กับโรงพักย้ำจะไม่มีชุดเฉพาะกิจชุดนี้อีก
เฉพาะกิจบางส่วน หรือว่ามีการปรับปรุงเฉพาะกิจบางส่วนเนี่ยความชัดเจนมันอยู่ตรงไหนครับท่าน
จริงๆเนี่ยพี่ออกไม่มีแล้วนะคือคือเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่เป็นนโยบายควิกวินของพี่แล้วว่าการคืนกำลังพี่มานั่งเช็คเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์ต่างๆที่ขึ้นกับตลอมันมีทั้งหมดสี่ สี่พันกว่าคนที่มาช่วยราชการศูนย์พี่บอกไม่ได้แล้วพรบตำรวจใหม่เนี่ย ห้ามเอาเอาคนมามามาจากสสพไปสังเกตนะสมัยก่อนเนี่ยไม่อยากทำงานก็วิ่งขึ้นมาอยู่ศูนย์เอาชื่อมาแล้วก็ไม่ทำงานดังนั้นตอนที่ขึ้นมาคำสั่งนั้นออกมาตั้งแต่พี่เป็นผบแล้วพี่ให้ไม่ให้ศูนย์เหมือนเหมือนที่คุยกับพี่พี่ลอยพี่ลอยคุม พี ซี ที พี่ลอยก็บอกแล้วว่าจะไม่มีชุด พี ซี ที เราไม่มีชุด พี ซี ที แล้วแต่ศูนย์ พี ซี ที ยังอยู่เพื่อเก็บรวบรวม ข้อมูลต่างๆแล้วก็ข้อกฎหมายต่างๆเพื่อจะเสนอแนะในการทำงานแต่จะไม่มีชุดออกไปไปไปนั้นให้ภาคเลยเขาว่ากันไปในผู้บัญชาการคือเราเรื่องจะให้ไม่ให้ใช้อำนาจหน้าที่หรือไปแอบอ้างใช่ไหมแอบอ้างมั่งพอเราไปเช็คมันก็คนแอบอ้างเพื่อเพื่อตัดไปเลยปัญหาการแอบอ้างว่าเป็นชุดเฉพาะกิจตลอชุดเฉพาะกิจตลอตัดปัญหาไปเลยไม่มีไม่มีเพราะมันก็จะเป็นพูดอย่างเงี้ยพอเราไปสืบไปสอบมาจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นนิ้วมั่งเป็นนู่นมั่งพี่พี่พี่อ้นก็จะเห็นใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยงั้นมันไม่มีเรื่องชุดเฉพาะกิจตลอแล้วตัดปัญหาไปเลยดีกว่าแล้วก็ให้ภาคเนี่ยงานมันซ้ำซ้อนภาคมันมีอยู่แล้วก็ให้ภาคดำเนินการแล้วรายงานผลการปฏิบัติมาให้ศูนย์โดยขึ้นกับสปก.